สวัสดีชาวมิถุนค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะคุณได้ราชินีถือเหรียญเขาได้ เก้า ดาบกลับหัว วันนี้นะคะ เรื่องการงานการเงินดีนะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วย เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยจะเคลียร์ใจได้ปรับความเข้าใจได้นะคะคุณพร้อมที่จะให้อภัยคนรัก แฟนคุณได้เก้าดาบกลับหัวแปลว่าเรื่องเครียดๆเนี่ยจะจบลงนะคะทั้งเรื่องส่วนตัวการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือการปรับความเข้าใจกัน การแก้ปัญหาร่วมกัน มีไพ่ True Love แล้วก็ Don't Stop ความสัมพันธ์ไปต่อได้ มันปลอดภัยที่จะรักคุณสองคนมีความเป็นคู่แท้นะคะ ซึ่งกันและกันสำหรับคนโสดสนิทวันนี้อาจจะได้มีการ return กับคนเก่าๆ ที่เคยคุยกันมาก่อน หรือว่าเป็นคนรักเก่าอะนะคะ มาคราวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะให้อภัยเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ ในระยะยาวนะ มีไพ่แห่งรักแท้ด้วยนะคะ